ที่บ้านภัทรนิเวศเนี่ยน้ำท่วมมากี่วันเลยฮะ
ประมาณเดือนแล้วนะ เดือนหนึ่งละ
เกือบเดือน
เกือบเดือนครับยังไม่ถึงเดือนดี
ตอนตอนท่วมวันช่วงแรกๆนี่ระดับน้ำก็จะเห็นตามคราบนั่นใช่ไหม
อ่า ใช่ฮะ
ก็คือความสูง
ใช่
ตอนตอนนี้เริ่มลดลงไปบ้าง
ตอนนี้ลดไปประมาณสักน่าจะสามสิบเซนได้ครับ
ครับ
กะประมาณเนี้ย ประมาณน่ะสามสิบเซนได้ละสามสี่สิบเซนละประมาณเนี้ย
ตอนน้ำท่วมใหม่ๆนี่สภาพน้ำมันเน่าเลยไหมฮะหรือว่าเป็นน้ำ
ไม่เน่าน้ำใส
น้ำใส
น้ำวิ่งมาใส ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้น้ำมันขังแล้ว
ครับ
นะครับมันขังมันก็ค่อยลดลงไปลดลงไปทีละน้อยแต่ว่ามันขังแล้วขังแล้วเนี่ยเริ่มเน่าหมด บ้านผมเนี่ยครั้งแรกที่เข้ามาเมื่อประมาณสักสองอาทิตย์ก่อนนะครับ เข้ามาเปิดประตูเข้าไปนี่เหม็นหึ่งเลย
อ๋อ
เพราะในบ้านมันก็โซฟาพวกอะไรต่ออะไรเน่าหมด นะครับเข้าไปดูเดี๋ยวนี้ก็ได้ก็เน่าเหมือนกัน
นี่ก็เริ่มเริ่มส่งกลิ่นแล้ว
นะครับ นี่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 ยังนี่ยังมีนี่มันข้างนอก นะครับแต่ข้างในอ่ะมันก็ควรจะเน่ากว่าดีใช่ไหม เพราะว่ามันมันน้ำมันต้องหมักไว้ในนั้นแต่ข้างนอกตรงนี้มีกลิ่นหน่อยนิดหน่อยแต่ข้างในไม่มี
อืมฮะแล้ว
ความจริงมันต้องข้างในต้องเยอะ
อ๋อ
นะครับ
นี่คือลักษณะน้ำที่มันนิ่งไม่ไหลก็จะเกิดอาการแบบนี้
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
แล้วไปเอาจุลินทรีย์เป็นลูกบอลมาใช่ไหมฮะ
ตามวัดน่ะเหรอ
ครับใช่
ได้ได้มาอย่างไงฮะ
ได้พี่กำธรนะพี่กำธรคนรู้จักกันเอ่อเอ่อแนนต้าเจวเวลรี่ที่ตรงสุขุมวิทสิบแปดเนี่ยให้มา เรารู้จักกันก็ให้มา
มีคนจ้างไหม
มันเป็นลูกบอลหรือเป็นน้ำ
เป็นลูกบอล เป็นลูกบอลลูกใหญ่ๆขนาดนี้
แล้วเขาบอกว่ามาจากไหนนะฮะ
เขาไม่ได้บอกว่ามาจากไหน แกบอกว่าเอ้ยบ้านน้ำท่วมเหรอน้ำเน่าอ่ะเอาไปเลยเอาไปใส่ดูผมก็ลองมาใส่ดูก็ได้ผลอย่างเงี้ย
มันมันเป็นยังไงได้ผลคือยังไงคือตอนผมเห็นด้วยสายตาก็ยังสภาพน้ำดำอยู่
คือ อ่าใช่ใช่
อีเจมบอล
ตอนตอนนี้มันต่างจากก่อนเอาจุลินทรีย์มาลงยังไง
โอ้ต่างมาเยอะครับคือเราเราไม่รู้เราไม่มีความรู้นะไม่ใช่เป็นนักวิชาการอ่ะแต่ว่าเราอาศัยว่า แค่หนึ่งน้ำไม่เหม็นกับน้ำมันใสขึ้นเราก็พอใจแล้ว ใช่ไหมดีกว่าให้มันเน่าอะไรตลอดเนี่ยถ้าในบ้านเนี่ยต้องเน่าแน่
อันนี้คือใสขึ้นแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใสขึ้นแล้วครับ
ปลาก็กิน
เพราะเดิมนี่มันดำเลย
แสดงว่าก่อนหน้านี้นี่หนักกว่านี้เยอะเลยฮะ
โอ้โหนอกบ้านเรายังยืนไม่ได้อะแล้วในบ้านจะไปยืนได้ไหมไม่มีทางเลยในตอนนี้เข้าไปก็ได้ปกติอย่างเงี้ย
ล้ำอ่ะล้ำอ่ะล้ำข้าวอ่ะปลา
อืมครับ
แล้วบ้านผมเนี่ยมันจะต้องหนักกว่าคนอื่นเพราะว่าตรงนั้นอะสนามหญ้าทั้งหมด เพราะหญ้ามันเน่าใช่ไหมครับ
ครับ
ผมก็โยนเข้าไปเนี่ยสิบกว่าลูก
อ่าอ่าอันนี้ใส่ไปเท่าไหร่เยอะไหมกี่ลูกฮะ
อ่า รวมประมาณสิบสองลูกแค่นั้นเองอ่ะ
สิบสองลูก
ครับจริงๆมันต้องมากกว่านี้แล้วเราต้องมาใส่บ่อยๆแต่นี่มันผมใส่ไปหนหนึ่ง
อันนี้เห็นทันตาอยู่ระดับหนึ่ง
ครับครับเห็นอยู่ระดับหนึ่ง
ครับ
แต่เนี่ยเรายืนกันอยู่เนี่ยถ้านี่ลมมันพัดใช่ไหม มันก็จะมีมีบ้าง
ครับ
แต่ว่าอย่างน้อยเมื่อเนี่ยต้นไม้มันเน่าหมดเนี่ยยังไงมันก็ต้องเน่าใช่ไหม
มีสนามหญ้าด้วยใช่ไหม
ใช่สนามหญ้าผมว่าเน่าหมด
แล้วคิดว่าไอ้จุลินทรีย์หรือว่า
ใช่
อี เอ็ม ลูกบอลนี่สามารถที่จะทำบำบัดน้ำเสียได้จริงหรือไม่จริงอ่ะ จากประสบการณ์
ผมว่าน่าจะได้นะเท่าที่เห็นนะเท่าที่เราเราก็ไม่เคยใช้นะพอเอามาใช้ครั้งแรกเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเออน้ำมันใสขึ้นไม่มีกลิ่น อย่างน้อยมันก็ดีกว่าที่มันน้ำน้ำดำแล้วก็มีกลิ่น ใช่ไหมความรู้สึกผมอย่างนั้นแต่ว่าแล้วเรา ผม <coughs> เที่ยวแรกที่ผมเข้าบ้านเนี่ยผมไม่ได้ใส่ อี เอ็ม อะไรพวกเนี้ยนะไอ้ไอ้ไอ้ลูกบอลเนี่ย ผมเข้าบ้านแล้วผมออกมาเนี่ยแล้วผมกลับไปบ้านเนี่ยขับรถกลับไปเนี่ยประมาณสักจากนี่ไปประมาณสัก
อ่ะ
สิบกิโลเนี่ยนะ
ผมไปคนหนึ่ง
คันแล้ว มีคันแต่วันเนี้ยวันเนี้ยผมเข้าไปเช้าผมเข้านะ แล้วออกไปถึงบ้านเนี่ยผมไปส่งคนปากเกร็ดอีกแล้วผมกลับไปบ้านไม่คัน
ได้
ครับครับก็ดีขึ้น
ดีขึ้นครับมีผล
ทีนี้จะไปเอาจุลินทรีย์ลูกบอลนี่มาใส่อีกใช่ไหมฮะ
ผมอยากได้แล้วก็อยากให้ไม่ใช่เราคนเดียวอยากให้ก็ช่วยทั้งหมู่บ้านเลยเราก็ได้ช่วยเนี่ยในนี้นี่
ทั้งหมู่บ้านเลย ประมาณกี่หลังคา
ลุงประมาณสามร้อยเลยไหม หมู่บ้านเราเนี่ยสามร้อยกว่า
แต่เห็นสภาพน้ำตามถนนในหมู่บ้านจะเห็นว่าสภาพน้ำดำตลอด
เนี่ยนะเนี่ยตามที่เราเห็นเลย
ครับ
ตามที่เราเห็นเนี่ยเพื่อนบ้านนี้ก็ใส่เนี่ย อ่า
ดีขึ้นใช่ไหมคุณลุง
ผมเอา เมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมเอามากระสอบครึ่งกระสอบอ่ะผมก็ปาปาให้ทุกบ้านอ่ะใครไม่อยู่ก็ปาเข้าไป ใครอย่างบ้านนี้อยู่ก็ก็เอาไปโยนข้างใน ร้านค้าโน่นเขาอยู่ก็เอาไปโยนเขา
ส่วนมากหลังบ้าน
ครับ
หน้าบ้านจะน้ำจะใสอยู่แต่ถ้าเป็นหลังบ้านน้ำจะดำมาก
ทางนั้นเดี๋ยวให้คุณน้าสมคิดประสานทางกองทัพธรรมเนาะ
ครับ
ที่ประสานไปเอา
ครับ
ลูกบอลจุลินทรีย์ที่เขาทำไว้เพื่อจะมาช่วยคนน้ำท่วมนี่แหละ
ครับ ก็ขอเลยครับขอจริงๆนะกราบก็ขอเลยเพราะว่า คนเดือดร้อนมาก คือน้ำท่วมอย่างเดียวไม่ว่าแล้วเวลานี้มันท่วมด้วยน้ำเน่าอ่ะมันหนักกว่าอีก
ใช่
หนักกว่าท่วมอีก
มันจะเริ่มส่งกลิ่นหนัก
อ่า ครับ
ครับ
ครับ